สวัสดีค่ะพี่น้อง ค่ะมื้อนี้ยายนงมาพาพี่น้องมาเข้าป่าค่ะ ฮ้อนฮ้อนกับพี่น้องเข้าป่ามาหาชมบอนสีจ้ะ อากาศฮ้อนคักฮ้อนแน่41 42องศาค่ะพี่น้องนี่ ก็เลยต้องย่างตามป่าเพื่อว่าเอาบรรยากาศแก้คลายฮ้อนเนาะค่ะเนาะมาหาชมบอนสีค่ะพี่น้อง นะคะ บอนสี อันนี้ใต้ฮ่มไม้นี่สิเป็นบอนเงินไหลนองทองไหลมานะคะเนาะนี่ กำลังออกนี่จ้าพี่น้องมึง กำลังออกเต็มอยู่พุ่น เต็มใต้ฮ่มไม้เลยค่ะพี่น้องพุ่นนะคะ ป้าพี่น้องยายนงสิพายางบ้าพาชมค่ะชมป่าบอนสีนะคะพี่น้องมีหลายหลากหลายสายพันธุ์เนาะค่ะเนาะ บอนสีที่ มีแบบหัวมันก็มีค่ะพี่น้องต้นมันก็มีออกหนอออกหากออกดอกออกหยังเราก็มีเต็มเลยนะคะ เป็นป่าบอนสีค่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นป่าสาธารณะเนาะค่ะเนาะ ค่ะไผๆก็เข้ามาชมมาหยังฟรีค่ะพี่น้องไปจ้าเดินชมค่ะพี่น้อง จ้าสำหรับป่านี่ค่ะพี่น้องนี่ ป่านี่ก็สิเป็นป่า เงินไหลนองทองไหลมา เพิ่งสิออกมาใหม่ๆหมาดๆจ้ะพี่น้องเพิ่งดินขึ้นมาพุ่นนะคะ พุ่นจ้ะกำลังแตกหนอแตกอันใบแตก ก้านขึ้นมาพุ่นเต็ม เพิ่งขึ้นมาพุ่นนะคะพี่น้อง พุ่น นี่แหละค่ะเห็นปะ นั่นใต้ร่มไม้นะคะพี่น้องนี่เห็นปะนี่หัวมัน จ้ะพี่น้องนี่ หัวก็เต็มอยู่นี่เห็นบ่นี่ นี่แหงทิมเราก็มี นี่นะคะนี่เห็นบ่ นี่กำลังแตกนอน บ่นี่จ้ะพี่น้องนี่ หัวบอนสี แล้วแต่มันสิเกิดแล้วแต่มันสิบ่เกิดเนาะค่ะเนาะ พุ่นเต็มเลยจ้ะพี่น้องพุ่น ถึงหนามันเกิดมันก็เกิดขึ้นมาเองแตกขึ้นมาเองนะคะ เต็มเลยจ้ะ ใต้ฮ่มไม้ใหญ่ค่ะพี่น้อง นะ พุ่นทางพุ่นก็มีอีกหลายเด้อค่ะใต้ต้นไม้ใหญ่ทางพุ่นก็มีอีกหลาย พุ่นขาวๆพุ่นแมนเมิดเลยค่ะ ไปย่างเบิ่งอีกจัก น้อยค่ะพี่น้อง นะคะ มันก็บ่ทันได้งามปานใดเพราะว่ามันเพิ่งสิแตกใบขึ้นมาจ้ะ มันเลยบ่ทันได้เต็มที่ ถ้ามันออกเต็มที่เดือนหน้าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งป่านี่ว่ามันสิคักขนาดใดเนาะค่ะเนาะ นู่นนะคะ หัวมันก็เต็มพื้นอยู่พุ่นเต็มดินอยู่ บ่ทันได้แตกขึ้นมาก็มีเนาะค่ะเนาะ ไปจ้า เดินชมต่อค่ะพี่น้อง พุ่นพุ่นพี่น้องพุ่นอีกป่าหนึ่งพุ่นใต้ห่มไม้ใหญ่พุ่นจ้ะ พาพี่น้องย่างไปเบิ่ง สีขาวๆใบเปิ้นเวินเป็นเว้นนะคะ เห็นปะ เป็นไอ้สายพันธุ์ เป็นสายพันธุ์เงินไหลนองทองไหลมา จ้ะห่มไม้ห่มนี่เบิ่งค่ะพี่น้อง อุ้ยอันนี้แห้งหนาคักเริ่มสีงามค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย พุ่น ได้ไอ้มีดอกขึ้นมา ดอกก็มีพร้อมพุ่น กำลังสีหนาลึดปึดเลยพุ่นกำลังสีงามเนาะค่ะเนาะ จ้ะ พุ่นดอกโคโบเพเวอยู่พุ่นนะโจโลดเจ็ดเลดอยู่ดอกเพิ่นก็ได้ นะคะ เป็นเงินไหลนองทองไหลมาค่ะพี่น้อง ใต้ห่มไม้ห่มนี่นะแห่งกำลังงามคักก็ห่มมังหันค่ะพี่น้องมึงดอกเพิ่นนะจ้ะ พุ่นอีกดอกนึง อุ้ยงามหายงามเฮิรน เป็นอันนี้เป็นสายพันธุ์ กสิผสมอยู่ค่ะพี่น้องพุ่นผสมหลายอย่างอยู่พุ่น พุ่นแล้วแต่สิเกิด พุ่น จ้ะพี่น้องมึงเนี่ย แล้วแต่หยังสิเกิดขึ้นมาผสมกันแต่ว่าส่วนมากเป็นเงินไหลนองทองไหลมา ตรงห่มนี่นะจ๊ะตรงร่มไม้ร่มนี้นะคะ นี่โยดโลดอยู่นี่ไหม อุ้ยมางามแท้เห็นปะ ไป ชมอีกต่ออีกนะคะพี่น้อง ไปเดินต่อจ้า ไปพาพี่น้องไปทางพุ่นบัดที่นี่ ทางพุ่นก็มีอีกเด้อค่ะพี่น้องไปย่างค่ะ เดินจ้าพี่น้องไปต่อจ้า ริมทางเดินนี่ก็แมนจ้าพี่น้องนี่เห็นบ่คะ นี่อยู่ริมทางเดินเนี่ย ริมทางคนเดินนี่ก็ใช่นะคะพี่น้องนี่ เห็นบ่มีสายไฟ สายไฟอยู่ข้างริมคนเดินเนี่ยเขาก็เห็นบ่ อุ้ยดอกนี่แม่มางามแท้เบิ่งเนี่ยจดโหลดอยู่ นี่นะคะ งามอุบาทอุบาย <laughs> ไป เดินชมต่ออีกจ้า